ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ยูซะบ้างใครใหญ่ เราน่ะชื่อมีนา รับรู้ไว้ด้วยล่ะว่าอย่าเข้ามาแถวนี้อีก ว่าจะไม่แล้วเชียว ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเป็นช้างสวยใจดีตลอดไป ปลุกอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน นอนหลับก็ไม่สนิท ยังจะร้องเสียงดังอีก เฮ้อ ถ้าไม่ปามแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวัน สุขภาพของมีนามีแต่แย่เลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีนาจะใจร้ายนะคะทุกคน ไม่ใช่เลยค่ะ มีนาเจอสิ่งแวดล้อมจากเสียงไก่ร้องกดดันอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ใช่มีนาจะมีใครเข้าใจล่ะคะ ทุกคนค่ะ เข้าใจมีนาด้วยนะคะ มีนาเนี่ยไม่อยากรังแกไก่เลยจริงๆค่ะ ทุกคนครับ เชื่อในสิ่งที่เห็นไหมครับ จริงๆที่มีนาพูดเนี่ยก็ถูกอยู่นะครับ วันนี้มีนาตั้งใจจะเป็นเด็กดีตั้งแต่เช้าเลยครับ ตื่นมาเขาก็ไม่ดื้อเลยครับ เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยได้เวลาอาบน้ำของมีนาแล้วนะครับทุกคน ดูสิครับ มีนาเขาเรียบร้อยมากจริงๆเลยครับ อาบน้ำกับแม่แสนดี อาบไปก็กินกล้วยไป เอ็นดูเด็กมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าเด็กอยากจะเล่นอ่างน้ำก็เถอะ แต่เธอก็ปรับตัวและก็เข้าใจกับสถานการณ์ของเธอในทุกๆวัน เธอปรับตัวได้ดีมากๆเลยครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ เธอปรับตัวได้เก่งจริงๆ ลองสังเกตพฤติกรรมการอาบน้ำกับแม่ของเธอดูสิครับ เธอเนี่ยยืนคู่กับแม่ ปล่อยให้พี่ควานกับลุงควานเนี่ยอาบน้ำได้อย่างสบายใจ ไม่เหนื่อยแบบนี้มา2วันแล้วนะครับ อาบน้ำง่ายๆแบบนี้เนี่ย เชื่อว่าเรียนแบบแม่แสนดีมาแน่นอน ใช่หรือเปล่าครับมีนา ไม่เกี่ยวเลยค่ะพี่แอด มีนาเนี่ยเป็นตัวของตัวเองค่ะ ใช่เหรอ อ้าวพี่แอด ถามแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ ให้มีนาได้เป็นเด็กดีบ้างสิคะ แหม อ๋อจ้ะยกให้มีนาคิดเองเออเองก็ได้ค่ะทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่พฤติกรรมเลียนแบบของมีนาหรอกแต่เป็นความเก่งของมีนาเองใช่ไหมล่ะคะ มีนาครับ แบบนี้โอเคไหมครับต้องพูดแบบนี้สิคะถึงจะถูกมามามาเอาแก้มมาเดี๋ยวจะหอมหนึ่งที ก็พิจารณาตามเหตุการณ์ก็แล้วกันนะครับแต่เด็กเขานี่เก่งจริงๆเลยครับเก่งทุกเรื่องมากเลยครับ อาบน้ำเสร็จก็กินหญ้าต่ออีกนิดชีวิตดีๆของแม่กับลูกเขาครับ หลังจากนั้นกลับมาที่ลูกครับ ผมบอกทุกวันว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความสวยของมีนาก็คือการทำแบบนี้ครับ ทาครีมกันแดดเพื่อสุขภาพผิวที่ดีในทุกๆวันของเธอ ซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยลืมครับ พี่แอดจ๋าแป๊บนึงค่ะ หยุดพูดก่อนค่ะ โอ้ยโล่งและ ต่อได้ค่ะ เป็นสาวเป็นนาง น่าเกลียดน่ะ พี่เนี่ยลืมไปเลยว่าพูดถึงไหนแล้วอ่ะมีนา ถึงตอนดงใหญ่ค่ะ พี่แอด มีนาจำได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่เราเจอมีนาที่ดงใหญ่ครั้งแรก เธอกำลังติดหลุมอยู่ครับ อาจจะเป็นเพราะตั้งแต่เจอในหลุมครั้งแรกก็ได้นะครับ ตอนที่เธอติดโคลนอยู่ ตอนนั้นเนี่ยเธออยากจะพอกผิวก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ว่าเล่นเพลินไปหน่อยครับ พอกตัวเสร็จตัวหนักดิน ก็เลยหมดแรงหมดสภาพ จนกลายเป็นที่มาของเราที่ต้องดูแลเขาทุกวันนี้แหละครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ทุกอย่างมันก็จบที่ความสุขของมีนาและพวกเราทุกคนที่ช่วยกันเลี้ยงดูและก็ดูแลน้องไงครับ ขอบคุณทุกความรักนะครับ ที่มอบให้กับน้องมีนาครับ ขอบคุณทุกความรักและความเมตตาที่สนับสนุนการเลี้ยงดู และช่วยดูแลมีนามาตลอด ขอบคุณครับ